การนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของนางธาริณี ปัสสาแก้ว ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่านด้วยความเคารพ ข้าพเจ้านางธาริณี ปัสสาแก้ว ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้เสนอขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ บกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมอายุราชการ แปด ปี ตลอดเวลาที่ข้าพเจ้าได้ดำรงตำแหน่งครู ได้ยึดมั่นหลักในการปฏิบัติงาน เพื่อให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และประโยชน์ต่อสังคม ดังนี้ ด้านการครองตน ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรมที่พึงประสงค์ มีความวิริยะอุตสาหะ เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ เทิดทูนในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประพฤติตนให้เหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ประหยัดอดออม รักความเป็นไทย ส่งเสริม และร่วมมือในการจัดกิจกรรมวันสำคัญ ที่ทางสถานศึกษาและชุมชนจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เผยแพร่คุณธรรม จริยธรรมที่ดีต่อศิษย์อย่างเสมอภาค เพื่อให้ศิษย์ดำรงตนเป็นคนดีของสังคม มีความเคารพต่อกฎระเบียบแบบแผนของวิชาชีพ และกฎหมายบ้านเมืองอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้การปฏิบัติงานในตำแหน่งหน้าที่ราชการประสบผลสำเร็จด้วยดีตลอดมา ด้านการครองคน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี เป็นที่รักของลูกศิษย์และเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติตนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ผู้บริหาร ลูกศิษย์ ด้วยความจริงใจ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน ส่งเสริมปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม โดยการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษาอยู่เป็นประจำ ด้านการครองงาน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น ตั้งใจทำงาน ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติจากการปฏิบัติงานดังนี้ ผลการปฏิบัติงานด้านบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักประชาธิปไตย ปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม สร้างความร่วมมือ ความรับผิดชอบ กระตุ้น และเสริมแรงพฤติกรรมที่เหมาะสม ดำเนินการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมการสร้างข้อตกลงในการเรียนร่วมกัน ในการจัดชั้นเรียน ข้าพเจ้าคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมในห้องเรียน อากาศถ่ายเทสะดวก มีแสงสว่างเพียงพอ มีมุมสำหรับฝึกทักษะด้านต่างๆ เช่น มุมกายอุปกรณ์ มุมฝึกยืน มุมฝึกเดิน มุมผ่อนคลาย มุมสื่อ เป็นต้น มีการจัดโต๊ะ เก้าอี้ ให้เหมาะสมกับผู้เรียน เนื่องจากสภาพของผู้เรียนแต่ละคนแตกต่างกัน เพื่อให้มีความสะดวกในการเคลื่อนไหว การจัดวางสื่อ อุปกรณ์ ให้สามารถหยิบใช้ได้สะดวก สร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้มีความอบอุ่น มีความเป็นมิตร และเต็มไปด้วยความรักความเมตตา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถร่วมกิจกรรมได้อย่างมีความสุข ร่วมวิเคราะห์และศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา รวมถึงวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และจากทั้งหมดนี้เป็นการบริหารจัดการชั้นเรียนที่ข้าพเจ้าได้สร้างสรรค์ให้เกิดขึ้น เพื่อพัฒนาผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ข้าพเจ้าจะยึดมั่นในความถูกต้อง ดีงาม เสียสละ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ